อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยข่าวเกมกันเหมือนเดิม หลังจากที่เกมแนว Souls ได้รางวัลเกมอวอร์ดไปเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็เกมแนว Souls อีกหลายเกมที่ได้รับรางวัลไปเนี่ยล่าสุดก็จะมีอีกเกมหนึ่งเข้ามานะครับแต่ว่าคนละทีมกันเนาะเกมนี้มีชื่อว่า Wo Long Fallen Dynasty นะครับไม่แน่ใจนะครับถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า Wo Long แต่ถ้าภาษาจีนก็อาจจะเป็นวอหลง ที่แปลว่ามังกรได้เหมือนกันนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นครับแล้วก็ทีมนินจาเป็นคนพัฒนาและก็จัดจำหน่ายโดย Koei Tecmo เกมนี้เปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคม 2021 ที่ผ่านมาครับก็ถือว่านานแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเกมยังไม่มานะครับซึ่งเกมนี้เปิดตัวในวันที่ฉลองครบรอบ 40 ปีของ Koei Tecmo ล่าสุดก็มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเกมนี้จะอยู่ใน Xbox Game Pass แล้วก็ผมไปดูใน Xbox Game Pass แล้วก็มีแล้วนะครับเห็นใน Xbox Game Pass บอกว่าวันที่ 3 เดือน 3 ของปีนี้นะขึ้นปีใหม่แล้วก็ถือว่าใครที่ยังไม่ได้ลองสมัคร XBOX Pass นี่ก็เป็นโอกาสนะครับในเดือนที่ 3 ส่วนเดือนแรกเดือนนี้ก็จะมี Monster Hunter มานะครับแต่ว่าไม่มี DLC เนาะใครชอบเกมไหนก็ถือโอกาสสมัครไปเลยครับเดือนแรกนี่รู้สึกว่าจะแค่ 29 บาทเองนะผมลองสมัครแล้วเนี่ยรู้สึกว่า <laughs> ยังเล่นไม่จบเลยนะครับน่าจะมีรวมๆเกือบๆ200 เกมนะครับส่วนมากเป็นเกมเนื้อเรื่องแล้วก็มีเกมวางแผน RPG เยอะเหมือนกันครับเยอะ ลองไปเลือกดูก่อนก็ได้นะครับถ้าสนใจแล้วค่อยสมัครก็ได้เนาะอันนี้ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับส่วนมันมีอัปเดตอะไรล่าสุดคือแบบนี้ครับ Wo Long Fallen Dynasty เขามีวิดีโอ gameplay มาให้ดูกันแล้วครับ ก็ถือว่าได้เห็นเต็มๆตากันแล้วนะในเกมจริงๆว่ามันจะเป็นอย่างไรและแน่นอนครับก็อย่างที่พูดมานะ มันเป็นเกมแนว Souls ก็คือแบบเหมือน Dark Souls เหมือน Elden Ring นะครับแต่จะออกไปแนวจีนมากกว่าคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วง3ก๊กนะครับเพราะว่าเห็นมีลิปโป้มีติวหุยด้วยผมก็จะ insert ไว้ในคลิปที่เราพูดคุยกันตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ภาพรวมที่เราเห็นเกมจะเน้นไปเรื่องราวตำนานสามก๊กครับสามก๊กที่ว่าเนี่ยมันเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดหลากหลายชนิดครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ วิทยายุทธ ก็คือท่าทางที่ได้มาจากประเทศจีนคือ movement ต่างๆนะครับมันก็ไม่ได้เวอร์เกินเบอร์เนาะแต่จะให้ปกติมันก็ไม่ใช่นะครับก็คือวิทยายุทธก็คือแบบโอเคมันมีความคลาสสิกในตัวของมันนะครับก็ใครที่รักเกมแนวจีนๆนะครับก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับแล้วก็ใครที่รักเกม Souls ก็น่าลองเหมือนกันกับ Wo Long Fallen Dynasty เกมนี้จะมีลงเครื่อง PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS แล้วก็ Xbox One แล้วก็ PC นะครับ ก็อย่างไรหากมีอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาคุยกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ Casual Replay ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ